ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรนะ อะไรแล้วอะ Happy Wheel Happy Wheel ก็มาเล่น ในฉบับของ bmzee TV นะครับ มาเล่นไม่รู้เกรียนพอหรือเปล่า เล่นเล่นไปเถอะ ก็คือเล่นไง เล่นไป แก้เครียด แต่เล่นยิ่งเล่นยิ่งเครียดใหญ่เลยนะ ไม่รู้ด่านอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ขึ้นยากขึ้นยาก เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นได้แล้ว ก็เป็นเกมที่ เขามองว่าเป็นเกมกาก แต่ผมก็ชอบเล่นนะ มันสนุกดี โอ้ เนี่ยที่เขามองว่าเป็นเกมโหดเกิน เด็กไม่ควรเล่นละมั้ง หรือเปล่า พอเหอะ พอเหอะ เอาด่านอื่นมั่ง ก็ลองหาด่านอะไรเดียว เดี๋ยวสักครู่ สักครู่ เดี๋ยวเจ้าด่านอะไรนะ เดี๋ยวนะหา อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไง Temple Run เหมือนใน iPhone iPad หรือเปล่า มาดู โอ้โห สมจริงมาก เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ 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 เอ้ย ไป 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 ไม่ทีไรโดนแทงแล้ว เอ้ย ยังไปต่อได้ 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 เดี๋ยวรอให้ไปถึงเส้นชัยดู ว่าไปได้ไหม โอ้ ได้ก่อน ได้ก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง ไป โอ้ ผ่านมาได้แล้ว อุ้ย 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 เกือบแล้ว เกือบไป เกือบไป เอ้ย เกือบวิ่ง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบเป่งแล้วไปออกไปออกไป ถอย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  ไปต่อไปต่อ เฮ้ยโหเฮ้ย <laughs> เสียดายจะถึงอยู่แล้ว เอาใหม่หนึ่งสองก็โอ้ย อะไรวะ เอาใหม่ใหม่ มีปัญหากับ Temple Run แล้วคราวนี้ Temple Run เวอร์ชัน Happy Wheel ไปดิวะไปไปไป แต่ก็เคยชนะนะ ขอชนะสักตาเถอะ ไปจะชนะแล้วจะชนะโอ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นเอาด่านอื่นดีกว่า เอาด่านอะไรที่ ด่านที่ไม่เคยเล่นนะลองเลื่อนลงไป เรื่อยๆเถอะนะ เดี๋ยว อ๋อลองด่านนี้ดูนะ เล่นไงเนี่ยเอาคุณตาเทอร์โบ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นที อะไรอ่ะรถอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะ โอ้ คงต้องหยุดเพราะมันเสียวเกินนะครับ เวรกรรม แล้วไหนล่ะเส้นชัยโอ้ เลือกตัวใหม่เลือกตัวใหม่ รถถังขยะ เออ แล้วจะทำยังไงถึงจะถึงเส้นชัยเส้นชัยอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย เพราะไม่เคยเล่นด่านนี้ เดี๋ยว ไป นั่นรถอะไรวะอยู่ข้างบนน่ะ ไอ้นี่มีหวังมีหวัง มีหวังมีหวัง มีหวังหรือเปล่า ไปอย่างเงี้ยกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบ แล้วมันจะไปเป็นไปเป็นมา มันไปมายังไง อ๋อ นี่ไง เฮ้ย อะไรวะ จะถึงเส้นชัยแล้วเชียว ในเส้นชัย เดี๋ยวรอดูเส้นชัย เอ้า แล้วไหนเส้นชัยอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ กระโดดได้ด้วย <laughs> อ๋อ นั่นเส้นชัยหรือเปล่าที่เป็นรถนั่นน่ะ เอ้ย มีเสาธงนี่หว่า เออ ใช่ เส้นชัย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เอาไปแล้ว ไปแล้ว เวน เส้นชัยอยู่ตรงนั้นก็กว่าจะไปได้ เฮ้ย รถเครื่อง อ๋อ นี่มีหวังหรือเปล่า โอ้ เลือกตัวไหนดี ซานต้า อันนี้ก็กระดึบกระดึบแล้ว กระดึบไปกระดึบมา เนี่ย อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ เฮ้ย ขอเวลาเงือบแป๊บครับ โง่อยู่ตั้งนาน ผมซึ้งเลย เออ งั้น <laughs> โอเค ดีมาก ดีมาก ทำผมอึ้งไปเลย ด่านนี้ เออ งั้นก็สามารถหาโหลดได้ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวเต็มนะครับ นี่ตัวเต็ม ก็ มารีวิวแค่นี้ มาเล่นให้ดูอะ เออ งั้นก็ขอจบคลิป นั่นแหละ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ